น้อง เดี๋ยวนี้นั้นเฮาก็มาฮอดเฮือน ฮอดตูบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเฮาขายขิงแล้วก็ขุดขิงมามื้อหนึ่งพี่น้อง ขิงที่เฮาขุดในมื้อนี้ก็คือขิงที่พี่เมย์ฝากเงินให้ซื้อมานั่นเองพี่น้องเอ้ย บ่าวโตมาซื้อขิงปลูกตอนนั้น ซื้อแนวขิงปลูกตอนนั้น 2000 ปลายหน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั้นบ่าวโตก็ได้เอาไปขุดแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว เอาไปขายมาแล้ว เดี๋ยวนี้นั้นก็ได้เงินมา อันนี้พี่น้องเอ้ย นี่เลย ได้มา 6500 บาทพี่น้องเอ้ย ลงทุน พี่เมย์ลงทุนให้ 2000 ปลาย ได้มา 6000 ปลายพี่น้อง 6500 แต่ว่ายังอีก 500 ยังบ่ทันได้ให้เทื่อพี่น้องเอ้ย ยังค้างอยู่ เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันมีใบย่อยเทื่อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกัน กินข้าวเที่ยงนำกัน อาหารเที่ยงของเฮาก็มีปลาพี่น้องเอ้ย มีปลา ปลาที่พ่อไปหามามื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่ได้ 26 ปอแล้วพี่น้อง ใส่ได้ 26 ถุงแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวนี้นั้นนะก็ขุดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง ที่เฮาใจเอาขี้ดินออกแล้วก็ได้สามกองแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้เอาออกเด้อ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นั้นมาพบพ้อกันอยู่ที่ไฮ่ขิงพี่น้องเอ้ย อยู่ที่สวนขิง มื้อนี้นั้นบ่าวโตก็จะพาพี่น้องมาขุดขิงที่พี่เมย์ให้เงินบ่าวโตซื้อมานั่นเองพี่น้องเอ้ย ทีนี้นั้นก็เริ่มขุดมาได้ระยะหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวบ่าวโตจะพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเป็นแบบใด นี่เลยกองแรกของเฮา เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าเป็นแบบใด กองทำอิดก็อยู่บ่อนนี้พี่น้องเอ้ย กองนี้ก็ประมาณอยู่ที่ 6 7 ประมาณ 8 9 ประมาณ 10 ปลายถุงพี่น้องเอ้ย ประมาณ 10 ปลายถุงได้อยู่ 10 ปลายถุง ถุงละ 11 โล ประมาณนี้เลย นี่ บ่อนนี้ก็กำลังขุด บ่อนนี้ ตัวนี้ก็เป็นกองที่สองพี่น้อง น้องชายก็กำลังขุดอยู่
ອາຍາ
นี่เลยพี่น้อง อยู่แถวนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโตจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งว่ากว้างส่ำใดพี่น้อง ເລີ່ມຂຸດແຕ່ແຖວນີ້ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ແຖວທີ່ວ່າເຮົາຂຸດນີ້ມາ ມາບ່ອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂຶ້ນມານີ້ ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາເທິງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນນີ້ເຮົາກໍຖາງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖາງໄປແລ້ວກໍຄ່ອຍຂຸດໄປນຳຫຼັງ ນີ້ເລີຍ ໄປຕາມທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຝັ່ງນີ້ ດຽວເຮົາຈະລອງຂຸດມາເບິ່ງວ່າຈະໄດ້ຈັກຖົງແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເຮົາມາເລີ່ມຂຸດນຳກັນເລີຍ. ດຽວນີ້ກໍເລີ່ມຂຸດມາໄດ້ຫຼາຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເລີຍວິທີການຂຸດຂີງແບບນ້ອງຊາຍເຮັດແບບນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຈາະທາງນີ້ໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວກໍຄ່ອຍຂຸດທາງເທິງຫັ້ນລົງມາ. ອີ່ແມ່ກັບອີ່ພໍ່ເພິ່ນກໍຈະເປັນຄົນໃຈເອົາຂີ້ດິນອອກພີ່ນ້ອງ ແລ້ວສ່ວນເຮົາກັບນ້ອງຊາຍກໍຈະໄດ້ຂຸດ. ນີ້ເລີຍວິທີການຂຸດຂອງນ້ອງຊາຍ. ປູສຸດແລ້ວໄງ
ແໜ້ນຈະຕ່ອຍ
ແໜ້ນຈະຕ່ອຍ
ຕໍ່ຈະຕ່ອຍ
ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕິດກັນມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ເຫັນໝູນາງເນຍ
ຈອດແອ ຈອດ
ຕະລະຕະ. ວັນນີ້ກໍຖືວ່າຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີງກໍງາມຢູ່. ບາງບ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ງາມແບບນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນນີ້ກໍຖືວ່າງາມຢູ່. ຂີ້ເມທີ່ເຮົາປູກລົງໄປກໍແບບນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເວີດ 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 ມັນເຈີກັບຂ້າມັນ
ຂີ້ເມທີ່ວ່າເຮົາປູກລົງໄປກໍສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ເລີຍ. ຍັງບໍ່ທັນຮອດເຄິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ນັ້ນນະກະຂຸດມາໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ທີ່ເຮົາໃຈເອົາຂີ້ດິນອອກແລ້ວກໍໄດ້ສາມກອງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາອອກເທື່ອ. ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ລຳໂພງທີ່ພະອາຈານຝາກມາໃຫ້ນ້ອງຊາຍກໍນີ້ເລີຍ ມາຟັງເພງຢູ່ນີ້.
โอเคพี่น้องได้เวลาพักเที่ยง พักเที่ยงกินข้าวสวยแล้วค่อย เอาใส่ถุงพี่น้องขุดก็ขุดได้แล้วเดี๋ยว จะได้แกะเอาขี้ดินออกแล้วก็เอาใส่ถุงเลยพี่น้อง ได้4กอง5กองเลยพี่น้อง ทีนี้นั้นก็เป็นเวลา 12:09 พี่น้องเดี๋ยวจะพักผ่อนกินข้าวสวยกันก่อนแล้วค่อย เห็นต่อพี่น้องเลย เราขุดขิงเราก็ต้องเห็น เฮือนรถแบบนี้พี่น้องเลย เห็นมาใส่ขิงเพราะว่ามันยากพี่น้องเอ้ยมัน เป็นเราใส่ถุงแล้วมันนัดยากบ่คือใส่ต่อ แล้วเราก็ตั้งบ่ได้หลายพี่น้องเราก็จะ ได้เห็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเห็นประตูไว้พี่น้องเอ้ย เห็นประตูไว้ทางนี้ แบบนี้เลย แล้วเราก็เอาขิงเข้าไปในแล้วค่อยอัดประตูทางล่างเอาพี่น้อง นี่ก็คือทุกอย่างที่เรา เอามาใช้ในมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เปลี่ยน เป็นถุง13โลเปลี่ยนเป็น11โลพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเป็น11โล เดี๋ยวจะได้พักผ่อนกินข้าวสวยอยู่ ตอนนี้ได้อิ่มแล้วค่อยเห็นต่อพี่น้องเอ้ย น้องสายกำลังขุดมันพี่น้อง มันด่าง แบบนี้พี่น้อง
มันไปมันเป็นเตียงนะ สัญญามาจีเนี่ย
โอเค
มีด้านวงด้วย ไปจุนกัน
เด้อพี่น้องมากินข้าว เที่ยงนำกันกินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวเที่ยงของเราก็มี ปลาพี่น้องเอ้ย ก็มีปลาที่พ่อไปหามาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
cái gì đó mà đây đó nè.
จอน่าจะเยอะกัน
ที่มันตัวใหญ่อ๋ออีเกียสอีนมซ้อน
โอเคพี่น้องนี่เราก็ <coughs> กินข้าวอิ่มเป็นที่หัวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพักผ่อนน้อยนึงเราก็จะได้ลงไปเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย เราก็ เอาใส่ถุงพี่น้องเอ้ย เอาให้ใส่ถุง หลังจากที่ว่ามื้อ เช้าอันเราขุดได้แล้ว เอาขี้ดินออกได้แล้วเดี๋ยวนี้นะก็เอาใส่ถุง
ตัดบัว
ใส่ถุงเทื่อหนึ่ง 11 โลพี่น้องเอ้ย
7 โลนั่น 7โลนะบ่
ถุงหนึ่ง11โลเขาตัดโลหนึ่งออก ถุงหนึ่ง10บาทพี่น้องเอ้ยโลหนึ่ง10บาท
10 บาทเท่านั้น11 โลตัดโลนึงนะบ่ นี่เป็นของเฮาบ่
ถุงหนึ่ง10โลพี่น้องโลละ10บาทถุงหนึ่ง100บาท ถุงละ100บาทพี่น้องเอ้ย
เกิดน้ำเหวประมาณตัวขวดขึ้นมานะบ่
ถ้าว่าเราได้10ถุงเราก็ได้ 1,000พี่น้องเอ้ยได้1,000บาทเขาเจ้ามาหาซื้อทางนี้ เขาเจ้าจะซื้อเป็นเงินบาทเขาเจ้าได้เป็นเงินบาทแบบนี้เลยพี่น้อง ทีนี้นั่นก็ได้ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24ทีนี้ได้24ถุงแล้วพี่น้อง วันที่พี่เมย์ให้เงินซื้อมา เดี๋ยวนี้นั้นเราก็ใส่ได้26ปอแล้วพี่น้องใส่ได้26ถุงแล้ว ที่นี่ก็เป็นเงินที่พี่เมย์ฝากเงินให้ซื้อมานั่นเองพี่น้องเอ้ยฝาก ที่ให้เงินประตูซื้อมานั่นเองตอนที่พี่เมย์ฝากมา2,000ปลายนิดนึงพี่น้องเอ้ย โอเค เดี๋ยวนี้นั้นเราก็ใส่ถุงไว้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องสรุปแล้วเราได้65ถุงพี่น้องเอ้ยได้65ถุง65ถุงถุงหนึ่งถุงละ100 บาทพี่น้องได้6,500 บาทพี่น้องถ้าว่าเราไล่เดี๋ยวนี้ถ้าว่าเรายังบ่ทันขายนี่เราไล่นี่ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวเราไปขายเบิ่งว่าจะได้ตามที่เราคิดหรือบ่พี่น้องเอ้ยได้6,500 บาทตอนที่ว่าพี่มีฝากพี่มีให้เงินมาซื้อนั้นก็2,000 ปลายได้นิดนึงพี่น้องเอ้ย2,000 ปลาย2,000 ปลายบาทเดี๋ยวนี้ลงทุนแล้วก็มาลงทุนปลูกขิงเดี๋ยวนี้นั้นก็ขุดขิงมาก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวจะลองไปขายเบิ่งว่าจะได้ตามที่เราคิดหรือบ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนอยู่ที่สถานที่ขายขิงของเรานั่นเองพี่น้องบ่อนที่เขาเจ้าซื้อขิงก็อยู่บ่อนนี้พี่น้องขิงเขาเจ้าหลายขนาดเลยซื้อมากองนี้ประมาณ30 ปลาย50-40 ต้น ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ນັ້ນເຮົາກໍມາຮອດເຮືອນ ຮອດຕູ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຂາຍຂີງແລ້ວກໍຂຸດຂີງມາມື້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ ດຽວນີ້ນັ້ນກໍໄດ້ໄປຮັບເງິນໄປຂາຍຂີງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຂີງທີ່ເຮົາຂຸດໃນມື້ນີ້ກໍຄືຂີງທີ່ພີ່ເມຝາກເງິນໃຫ້ຊື້ມານັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວໂຕ້ມາຊື້ຂີງປູກຕອນນັ້ນ ຊື້ແນວຂີງປູກຕອນນັ້ນ 2000 ປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ນັ້ນບ່າວໂຕ້ກໍໄດ້ເອົາໄປຂຸດ ແລ້ວກໍໄດ້ເກັບກ່ຽວແລ້ວ ເອົາໄປຂາຍມາແລ້ວ. ດຽວນີ້ນັ້ນກໍໄດ້ເงิນມາເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເລີຍ ໄດ້ມາ 6500 บาทพี่น้องเอ้ย ลงทุน พี่เมลงทุนให้ 2000 ปลาย ได้มา 6,000 ปลายพี่น้อง 6,500 แต่ว่ายังอีก 500 ยังบ่ทันได้ให้เทื่อพี่น้องเอ้ย ยังค้างอยู่ เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันมีใบย่อย เดี๋ยวบ่าวโต้ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากกันไปก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าบ่าวโต้จะเอาเงินนี้ไปเฮ็ดหยังเติมอีกพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกัน สำหรับมื้อนี้นั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดี.